ผู้หญิงคนนี้ บ่ได้ดีบ่คืนถิ่นฐาน อดเอาพ่อแม่ทั้งบ้าน อีกบ่นานลูกคงได้ดี ตอนนี้ยังสู้ถึงแม้นความรู้แค่เพียงมสี่บ่ได้จบปริญญาตรี แต่ชีวิตนี้บ่เคยท้อถอย จะขอให้อดออมเพื่อเตรียมพร้อมจะไปสร้างฝัน
สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์สุขูสุคนเด้อจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel พี่น้องมาอีกแล้วเสียงเจี๊ยวๆมาอีกแล้วพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าๆเนาะจ้ะ ลมวอยวอยหกโมงเนาะหกโมงสี่สิบพี่น้อง นี่จ้ะบรรยากาศลมวอยๆเย็นเย็นพี่น้อง ยามมื้อเช้า บ้านเฮามันสิเย็นเนาะยามเช้าเนาะ แต่ว่าเที่ยงเที่ยงแล้วก็อยู่ก็บ่ได้พี่น้องฮ้อน ฮ้อนตับแตกเลยพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ สาวน้อยเข้าครัวเนาะจ้ะ สิแกงกันหน่อไม้เนาะจ้ะหน้าเพิ่นไปซื้อ เขียดมาเนี่ย สามสิบพันกีบพี่น้องเขียดน้อย สาวน้อยก็สิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องสาวน้อยสิแกงเขียด สิเอาเขียดน้อยใส่กับแกงหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องบ่ใส่หลายใส่น้อยนึง แล้วก็เอาไว้แกงตอน กินตอนแรกเนาะจ้ะ นี่ จะแกงใส่หน่อไม้นะคะทุกคน แกงเขียดใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เขียดอุ้ย น้ำไผ่ ค่อยใส่น้ำ บ่ตายเหรอ หน่อยเดียวเอง หลงใส่หน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังบ่ ใส่เพราะมันเปียกไหมลืม นี่ฉันหน่อยต้มน้ำใหม่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าตอนอ้ายเปียก ตอนนี้กำลังตำข้าวเบื่อเนาะจ้ะพี่น้อง ตำข้าวเบื่อค่ะใส่แกงหน่อไม้ค่ะ
ตำข้าวสารก็บ่ว่า
ข้าวเบื่อค่ะข้าวเบื่อค่ะ
สารค่ะ
แล้วก็ตอนนี้น้องสาวกำลัง ยียะนางนะคะหรือว่าหย่องน้ำยะนางนะคะพี่น้องจ๋า แบบ เครื่องมือแบบ เครื่องมือที่บดน้ำยะนางนะคะแบบธรรมชาตินะคะแบบ จะมีขี้มือลงไปหน่อยๆนะคะแล้วก็จะมีความเค็มนิดๆนะคะเออ เนาะไหนดูเล็บหน่อยสิ โอ้เล็บดำอยู่ค่ะเดี๋ยวขี้มือมันก็โอ้ยไปล้างขี้มือใส่อีกแล้ว หยองลงไปเลยค่ะแบบคงจะแซ่บมากเลยแกงหน่อไม้หม้อนี้นะคะทุกคนเออ มีขี้มือลงไปด้วยค่ะ
เล็บมันจีกไปเลย
เครื่องบดน้ำยานางแบบธรรมชาตินะคะเนี่ย
เล็บมันยาวซื้อนี่เล็บจีกไปเลย
เอาหมักบวบลงไปพี่น้อง พูดเลย เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดเริ่มมาแล้ว พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้สุกแล้วจ้า ใส่ผัก ผักขะแยะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผักขะแยง นี่จ้า ใส่ลงไป แล้วเราก็ปรุงได้เลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามันสุกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ สุกแล้วค่ะทุกคนไปรับประทานได้เลยค่ะนู่นค่ะคนรอรับประทานค่ะ ไม่มีใครอาบน้ำสักคนเลยพี่น้องจ๋า เขาไม่ได้อาบน้ำแต่เขาถ่ากินข้าวพี่น้องเออส่วนสาวน้อยกับมาแกงหน่อไม้นี่ค่ะสุกแล้วค่ะทุกคน ไปกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง กินได้เลยค่ะแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินค่ะบ่มีสิทธิ์เลือกค่ะเพราะว่าฉันทำค่ะ ถ้า <laughs> ถ้าอยากแซ่บถ้าถ้าไม่แซ่บก็ไปทำเอาเองนะคะ
นี่ค่ะ
ให้แกงบ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
จบเลย เราตัดซีนแพ้ เราตัดซีนเรียบร้อยแล้วล่ะ
เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้องหอมหอมผักขะแยะกับผักขะแยง
นึกว่าคือหอม
อ้าวบวง
มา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 กินกินพี่น้องกิน
เอามาเข้ามาบัง
เอากินสาวพรบ้าน้ำบ่อาบจะเบิ่งพี่น้อง
นี่
อย่าเฮ้ย
อันนี้ก็น้ำบ่อาบไป อันนี้ก็น้ำบ่อาบไป พากันกินข้าวเช้าบ่ได้อาบน้ำจักคนเลย
ข้าวก็บ่ได้อาบน้ำ
อ่า
อันนี้ก็บ่ได้อาบน้ำนี่น้องผ้าใสนี่ ตัวตึงของบ้าน ดื้อคัก โอเคพี่น้องขออนุญาต
เขาโตเป็นอย่างอ่อนเลย
ขอโตวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อจะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อไปร้านลินมึงไม่ไปลินเอง
ผิดพลาดประการใดก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุทุกคนค่ะมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปใช้ไม่ใช้จะอย่าไปนะ
subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ กับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีสบายดีบ๊ายบาย โดยลูก พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ